ปวดหัวบ่
ปวด
ปวดฟันบ่
ปวด
ปวดแขนบ่
ปวด
ปวดแอวบ่
ปวดแอวนี่ปวดนี่
แอวปวด แล้วท้องปวดบ่
ปวด
ปวดขาบ่
ปวด
รวมแล้วแปดปวด
อ๋อ โลกละสามสิบบาทค่ะยาย
โลกละสามสิบบาท
ปวดแต่เงียวดอก เช่าแล้วปวดแต่เงียว
เอ้าวันนึงคือว่าปวดขา
เช่าแล้ว มันหลายลูกโทษ ขาก็เช่าแล้วย่างให้เบิ่งก็ได้นี่นี่
อยากได้อิหยังก็ให้บอกเอื้อย แต่ถ้าอยากได้เอื้อยนะ อย่าไปบอกผู้ใด
อันฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ยเปียง หมู่เจ้าหลายๆคนก็แบ่งกันมาตรวจสอบข่อยแน่นี่ ข่อยเป็นนี่หยังข่อยคือทุกข์ผิดปกติคักแท้ ผู้ใดรวยว่าสั่นหมู่เจ้าก็ฟ้าวแล่นไปตรวจสอบเขา แต่ว่าข่อยผู้ทุกข์ผิดปกตินี่คือบ่มาตรวจสอบข่อยแน่นี่ ข่อยละนายเจ้าของอยู่นี่จักสิเฮ็ดแนวไหนผู้อื่นเขาว่าสั่นบายอีหยังขึ้นละเป็นเงินเป็นทองแต่ว่าข่อยบายอีหยังขึ้นละมีแต่แนวได้เสียเงิน จักว่าเป็นแม่มาแนวไหน
มามานั่งก่อนเอาหยังเจ้า
ว้ายมาร้านกาแฟก็สิสั่งกาแฟสันตัว เขาสิมีตำบักหุ่งขายอยู่สำบอก
ย้าย โอ้ยมาประทันได้นั่งก็คือกวนไว้แท้นอ อันคอยแนะนำผู้บ่าวมาให้ก็บ่เอาเจ้าหันตีว่าเขาเฒ่าตีว่าเขาโบราณโอ้ยนอ
เอาก็แม่นนั่นตัวถึงข่อยสิเฒ่าแต่ว่าข่อยก็มักอีหยังที่มัน perfect
โหน่ะ
แล้วก็ทันสมัยปุ่นเด้
โอ้ย
ข่อยบ่ได้มักเด้อของโบราณนั่นพ่อใหญ่
นี่แหละเขาว่าปากกับใจบ่ตรงกัน
เอาคือว่าจังสั้น
เจ้าว่าเจ้าบ่มักของโบราณบัดตี
เออ
ให้คอยถามเจ้าคักๆดูเอา
ถามโลด
มักอยู่บ่กาแฟที่กินอยู่นี่
มักอยู่
มากินดูอยู่บ่
โอ้ยขาประจำขาดบ่ได้ตัว
มันซื้อกาแฟหยังล่ะ
กาแฟโบราณ
แล้วอันที่เจ้าเที่ยวมานวดเดือนละสามเทื่อสี่เทื่อนี่เจ้าว่าเจ้ามานวดอีหยัง
นวดแผนโบราณ
เป็นผู้หญิงประเภทที่ อ้วนง่าย ผอมยาก กินจุมาก แต่ก็อยากผอม
หนูไปรักผู้ชายคนหนึ่ง คบกันประมาณ ยี่สิบห้านาทีอ่ะ
โอ้เรียกว่าคบเหรอลูก
แล้วหนูก็มีอะไรกับเขา
เฮ้ย
ตอนตอนตอนหนูมีอ่ะหนูมีสตินะหนูไม่ได้เมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมที่ขอเบอร์เมื่อคืนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ลืมถามเลยว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
ว้าวเจน เจนที่มากับนุ่นแล้วก็มากับโบใช่ไหมครับ
<laughs> มากับผัวค่ะ
รถไฟวิ่งผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกมือไหว้ รถไฟวิ่งผ่านพระพุทธรูป ยกมือไหว้ รถไฟวิ่งผ่านซ่องกะลีเฮ้ย ซ่องก็ต้องไหว้ รถไฟวิ่งผ่านกิ่งมะม่วงหลบ รถไฟวิ่งผ่านกิ่งมะขามหลบ รถไฟวิ่งผ่านกิ่งอำเภอว้ายก็วิ่งงากิ่งอำเภอ
สิริสิริสิริ ถ้าให้เลือกระหว่างผัวที่เป็นตำรวจกับผัวที่เป็นช่างไฟฟ้า สิริจะเลือกใคร
ช่างไฟฟ้า
ทำไมถึงเลือกช่างไฟฟ้าขอเหตุผลหน่อยสิ
ตำรวจจับอย่างเดียว ช่างไฟฟ้าจับแล้วดูด
รับจ้างสร้างปัญหาราคากันเอง อยู่ซื่อๆบ่ได้สร้างปัญหาอย่างเดียว
เราเป็นให้เธอได้ทุกอย่าง ยกเว้นเป็นปกติ